นี่จะเป็นบ้านมะยมชิดนะครับ บ้านมะยมชิด นี่ เจ้าของบ้านใจดีมากนะครับ ก็คือเรามาแค่8คนนะครับ แกก็ปิดฝั่งนู้นมาให้น่ารักมากเลยครับ ปิดฝั่งนู้นให้แล้วก็เปิดฝั่งนี้ให้แล้วก็ให้สระเราเล่นตรงนี้ด้วยนะครับผมบริการดีครับผมลูกชายเล่นยังไม่ขึ้นเลยครับนี่ มาดูส่วนภายในนะครับผมส่วนในห้องนะครับก็จะมีเตียง1เตียงนะครับ จะนอนได้2คน แล้วก็จะมีที่นอนเสริม1ชุดนะครับ ที่นอนเสริมไม่ได้คิดเพิ่มนะครับผมคุณลุงเขาเตรียมมาให้เลยนะครับ มีทีวีให้นะครับ แต่ไม่มี Wi-Fi นะครับทุกคนส่วนห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากครับ ห้องน้ำในห้องน้ำก็จะมีน้ำอุ่นให้นะครับผมมี ยาสระผมมีสบู่ให้ครับ พร้อมครบเลยนะฮะ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับจะมีอยู่2ห้องนะครับ ห้องหนึ่งจะนอนได้ประมาณ 3-4 คนนะครับผม ส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือสระน้ำนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นสระน้ำในตัวนะครับ ส่วนเครื่องครัวนะครับ ที่นี่เขาก็มีให้นะครับ มีโค้กถ้วยจานช้อน เตาแก๊สปิกนิก แล้วก็เตาย่างพร้อมถ่านนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้แกงหน่อไม้เราหอมๆยั่วๆก็เสร็จแล้วนะครับ ความอร่อยของค่ำคืนนี้ก็คือได้กินข้าวนอกบ้านแบบอร่อยอร่อยแบบนี้แหละครับผม มาเด้อครับเด้อข้าวจีแซ่บๆครับแม่เฒ่าย่างครับ แม่เฒ่าย่างเอ้ยแม่เฒ่าเอาส่วนเขากินข้าวจีด้วยนะ แซ่บๆด้วยครับเด้อมา
ตอนมีคนกลับด้านงามๆให้เบิ่งคน
โอ้สวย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 
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. If you don't know, now you know. If you broke,
Put your hands up, feel
you can have anybody, any money, mo.
the beat up.